ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ผมในเกม One Punch Man The Strongest กันในเซิร์ฟเวอร์จีนสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการ spoil ตัวละครตัวใหม่ของเซิร์ฟเวอร์จีนที่ผมคิดว่าหลายคนเนี่ยก็น่าจะพอเห็นผ่านตากันบ้างแล้วนะครับผมว่าตัวละครใหม่ของเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยจะมาเป็น อะตอมิค ซามูไรร่าง SSR บวกซึ่งเรียกว่าเกินความคาดหมายมากๆเพราะผมคิดว่าหลายคนก็น่าจะคาดไม่ถึงเหมือนกันนะครับว่าตัวละครตัวต่อไปเนี่ยจะมาเป็นอะตอมิค ซามูไรนะเพราะมีหลายๆตัวละครที่น่าจะมาเป็นร่าง SSR บวกมากกว่าอะตอมิค ซามูไรแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมเจ้าตัวละครอะตอมิค ซามูไรเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสเข้ามาในเดือนหน้านะครับผมแบบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ถ้าเซิร์ฟเวอร์จีนมันไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับผมแต่ผมคิดว่ายังไงเดือนหน้าก็น่าจะเป็นตัวละครอย่างอะตอมิค ซามูไรร่าง SSR บวกเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์จีนนั่นแหละ และทีนี้เราก็ต้องมาดูกันว่าถ้าเจ้าตัวละครอะตอมิค ซามูไรร่าง SSR บวกเข้ามาเนี่ยมันควรจะต้องมี skill ประมาณไหนมันถึงจะโหดใน meta นี้นะครับสำหรับใน meta นี้นะครับตัวละครที่ผมเห็นโหดๆมากๆในดวล real time เนี่ยก็จะมีอยู่สองตัว ก็คือตัวละครอย่างกระบองเหล็กร่าง SSR บวกหรือว่าตัวละครอย่างด้วงร่าง SSR บวกนะเพราะถ้าเจ้าตัวละครอะตอมิค ซามูไรเข้ามามันก็ควรจะมี skill ประมาณนี้นะครับผม skill แรกที่มันควรจะมีเนี่ยก็จะเป็น skill ในการไล่ ulti นะครับก็สับสองตัวละครอย่างด้วงแล้วก็กระบองเหล็กร่าง SSR บวกเนี่ยมันก็จะมี skill ในการไล่ ulti ทั้งนั้นเลยนะครับสับด้วงเนี่ยหลังจาก ulti เสร็จมันถึงจะทำการไล่ ulti นะส่วนกระบองเหล็กเนี่ยเมื่อมันตายแล้วเกิดมามันถึงจะทำการไล่ ulti skill ต่อไปจะเป็น skill ที่สองที่ผมคิดว่าอะตอมิค ซามูไรควรจะมีก็คือ skill ในการตายเกิดได้นะครับอย่างด้วงเนี่ยถ้าเราทำการอัพ skill พิเศษมาถึงขั้นสองมันก็จะสามารถตายเกิดได้เช่นเดียวกันกับเจ้าตัวละครกระบองเหล็กนะครับที่มันจะสามารถตายเกิดได้เลยนะและถ้าเจ้าตัวละครอย่างอะตอมิค ซามูไรมาแล้วก็มีตายเกิดเนี่ยผมคิดว่าเจ้าตัวละครตัวนี้ก็น่าจะเถื่อนมากๆและ skill ที่สามที่ผมคิดว่าเจ้าตัวละครอย่างอะตอมิค ซามูไรเนี่ยควรจะมีนะครับผมก็จะเป็น skill ในการเด้งเลือดหรือไม่ก็จะเป็น skill ในการที่จะ summon นะครับผมไม่ว่าจะเป็นโดลูกน้องตัวเองนะครับในการมาช่วยรับ damage แทนนะผมคิดว่าเจ้าตัวละครอะตอมิค ซามูไรมี skill ประเภทนี้เนี่ยก็น่าจะทำให้มันโหดมากๆใน meta นี้นะเพราะ meta ในเซิร์ฟเวอร์จีนตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าตัวละครตัวไหนที่มันสามารถเด้งเลือดได้หรือว่ามีตัวในการมาช่วยแชร์ damage เนี่ยจะช่วยทำให้มันสามารถยืนนานขึ้นแล้วก็จะเก่งขึ้นได้นั่นเองนะครับก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ skill ที่เจ้าตัวละครอะตอมิค ซามูไรร่าง SSR บวกควรจะมีนะครับถ้ามันเข้ามาในเกมจริงๆแต่ผมคิดว่าถ้าตัวเกมนำเอาเจ้าตัวละครอะตอมิค ซามูไรร่าง SSR บวกเข้ามาในเกมเนี่ยน่าจะมี skill แปลกใหม่ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนในเกมอย่างแน่นอนนะแล้วก็ต้องมารอดูกันว่ามันจะเป็น skill อะไรนะครับแต่ว่าผมคิดว่าเจ้าตัวละครอะตอมิค ซามูไรเนี่ย ulti ของมันน่าจะโคตรแรงมากแน่ๆเลยนะครับผมน่าจะเป็นการ ulti ทั้งทีมแบบของตัวละครจักรพรรดิเด็กร่าง SSR บวกแต่ผมคิดว่า damage ของมันน่าจะแรงกว่าของจักรพรรดิเด็กร่าง SSR บวกทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องมารอดูกันอีกทีตอนที่ skill ของเจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยหลุดออกมาอีกทีหนึ่งกันว่าสำหรับคลิปการ spoil ตัวละครตัวใหม่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวต่อไปเราไปดูสิ่งที่น่าสนใจในเซิร์ฟเวอร์ เอ เอ ของเรากันจบในส่วนของเซิร์ฟเวอร์จีนไปแล้วก็กลับมาที่เซิร์ฟเวอร์ เอ เอ ของเรากันบ้างดีกว่านะครับก็เวลาพรุ่งนี้ประมาณตีสี่เนี่ยก็จะมีกิจกรรมใหม่เข้ามาจะเป็นกิจกรรมในการสุ่มตัวดำครบ หนึ่ง ร้อยยี่สิบ ครั้ง ก็จะสามารถเลือกรับ หนึ่ง ใน สี่ ตัวละครนี้ ก็จะมีฟินิกแมนแฟตประกายแสงกาโลแล้วก็โกเคสึซึ่งผมมองว่ากิจกรรมนี้ค่อนข้างคุ้มค่ามากๆ โดยเฉพาะในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ เพราะถ้าเราใช้ตั๋วดำครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งเนี่ยเราก็จะมีโอกาสได้รับตัวละครนะครับผม สี่ ตัวนี้นะก่อนการันตีมา หนึ่ง ตัวนะประมาณรอบที่ เก้าสิบ ถึงรอบที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยผมคิดว่ายังไงก็น่าจะออกนะ ถ้าดวงคุณไม่เกลือจนเกินไป และทีนี้เราก็จะมาดูกันนะครับผมว่าถ้าเราต้องการที่จะเล่นกิจกรรมนี้เนี่ยเราควรจะเลือกตัวไหนดีนะครับก็ผมจะมาแนะนำนะสำหรับคนที่เซิร์ฟเวอร์เก่ามากๆแล้วนะครับผมคิดว่ากิจกรรมนี้ไม่ค่อยคุ้มค่ามากสักเท่าไหร่นะครับเว้นแต่ว่าคุณยังไม่มีสี่ตัวละครตัวนี้ก็สามารถสุ่มไปเพื่อไปปลดล็อก figure อะไรพวกนี้ได้นะครับส่วนถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆเลยเนี่ยผมคิดว่ากิจกรรมนี้ค่อนข้างคุ้มค่ามากๆเพราะว่าสี่ตัวละครตัวนี้เนี่ยก็ยังสามารถนำมาเล่นได้นะครับโดยเฉพาะถ้าใครที่เพิ่งมาเริ่มเล่นกับเซิร์ฟเวอร์ใหม่ที่มีแค่ตัวละครอย่างวัคซีนแมนร่างสองเป็นตัวตัวดำตัวเดียวเนี่ยผมคิดว่าสี่ตัวละครตัวนี้ถ้าสุ่มเข้ามาในทีมเนี่ยก็น่าจะเล่นได้สบายๆเลยนะครับงั้นเดี๋ยวผมจะมาแนะนำจุดเด่นของแต่ละตัวละครให้ดูแล้วกันนะครับผมว่าแต่ละตัวละครเนี่ยมันมีจุดเด่นอะไรบ้าง ถ้าสมมติว่าเราทำการสุ่มครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ใบแล้วต้องการที่จะเลือกมาเล่น ก็จะขอเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับ จะเป็นตัวละครอย่างเจ้าฟินิกแมน ฟินิกแมนมันจะเป็นตัวละครใน สี่ ตัวที่ผมมองว่าน่าเลือกน้อยที่สุดแล้วนะครับ เหตุผลที่ผมมองว่ามันน่าเลือกน้อยที่สุดเนี่ยก็เพราะว่าฟินิกแมนเป็นตัวละครที่แพ้สถานะสนามพลังมากๆ ยิ่งถ้าเราสุ่มเอาเจ้าตัวละครฟินิกแมนไปลงในดวล real time เนี่ยตัวมันก็จะไร้ประโยชน์ไปเลย แต่ในเรื่องทีมปีศาจเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับด้วยความที่มันจะสามารถตายเกิดได้แบบเจ้าตัวละครอย่างซอมบี้แมนแล้วก็สามารถใส่ของได้ สอง แบบไม่ว่าจะเป็นของโจมตีหรือว่าของ เอช พี นะ ตัวมันใส่ของแบบไหนก็ได้นะครับแรงทั้งคู่ยิ่งถ้าเราใส่เป็นของ เอช พี เนี่ยเกิดมา ulti ใส่แถวหลังรับรองว่าหายหมดได้เลย แต่ข้อเสียของเจ้าตัวละครตัวนี้ก็อย่างที่ผมได้บอกไปว่ามันแพ้สถานะสนามพลังมากๆตัวต่อไปก็จะเป็นตัวละครอย่างกาโร่นะครับ กาโร่เนี่ยจุดเด่นก็จะเป็นเรื่องการไล่ตียิ่งเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆเนี่ยไม่มีโล่ปู่บอมในการมากัน damage การไล่ตีของเจ้าตัวละครกาโร่เนี่ยกาโร่ก็จะเป็นหนึ่งตัวละครที่สามารถเฉิดฉายได้ดีมากๆในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆและที่สำคัญเจ้าตัวละครตัวนี้ก็ตายยากด้วยนะครับ เพราะมันจะมี passive ไม่ย่อท้อนะครับผมจะทำให้มันเนี่ยสามารถยืนได้พ้น turn แรกอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าค่าพลังของทีมเรากับทีมเขาไม่ห่างกันมากจนเกินไปนะ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งของกาโร่นะครับก็คือไอสถานะกระดูกหักสีส้มนะครับที่ต่อให้เราไปเจอทีมฝ่ายตรงข้ามที่มีโล่ปู่บอมเนี่ยไอ damage จากสถานะกระดูกหักสีส้มเนี่ยถ้ามันระเบิดออกมันก็จะทำ damage ทะลุโล่ปู่บอมได้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของมันสำหรับเจ้าตัวละครกาโร่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับผมที่ผมมองว่าสามารถเล่นได้ดีมากๆในเซิร์ฟเวอร์ใหม่แบกทีมได้ดีมากๆนะเพราะ skill ulti ของมันเนี่ยจะทำการโจมตีทั้งทีมตัวต่อไปก็จะเป็นแฟลชประกายแสงนะครับสำหรับแฟลชประกายแสงก็เป็นสายอาวุธที่ผมยกให้มันเก่งรองจากโซนิกร่างสองใน meta นี้เลยนะครับสำหรับจุดเด่นของแฟลชประกายแสงเนี่ยก็จะเป็นการไล่ตีแบบกาโร่เลยนะครับผมก็สำหรับเจ้าตัวละครตัวนี้ ถ้าเราต้องการที่จะเล่นมาจริงๆเนี่ยผมแนะนำว่าให้ดูของในเดียของเราสักหน่อยว่ามันมีของ set speed เพียงพอที่จะใส่เจ้าตัวละครอย่างแฟลชประกายแสงหรือเปล่า เพราะถ้าแฟลชประกายแสงไม่เร็วมันก็จะใช้ความสามารถของมันได้ไม่สุดนะครับสำหรับจุดเด่นของแฟลชประกายแสงเนี่ยก็จะเป็นการสร้างสถานะบทขยี้แล้วก็การไล่โจมตีระเบิด damage นั่นเอง และการระเบิด damage ของเจ้าตัวละครแฟลชประกายแสงเนี่ยก็ได้ปรับมาให้แรงขึ้นเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ สี่ ดาวหรือว่า สอง ดาวนะครับผมถ้าขึ้น ห้า ดาวไปเนี่ยไอ้ damage จากการระเบิดก็จะแรงขึ้นอีก และยิ่งเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆไม่มีโล่ปูบอมในการมาดูดซับ damage จากการระเบิดเนี่ยก็จะทำให้เจ้าตัวละครแฟลชประกายแสงทำการไล่ตีและฝั่งตรงข้ามโดนระเบิดแล้วก็ตายง่ายขึ้น ก็ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวทางเลือกที่ผมแนะนำและตัวสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างโกเกสึน่าจะเป็นตัวละครที่เก่งที่สุดใน สี่ ตัวนี้ที่ตัวเกมเนี่ยนำมาให้เราเลือกแล้วนะครับสำหรับโกเกสึเนี่ยถ้าจะพูดง่ายๆมันก็เป็นลูกรักของผมแต่ก่อนเลยนะครับผมและตอนนี้เนี่ยมันก็ยังคงอยู่ในทีมหลักของผมอยู่นะ ก็คือเป็นตัวละครที่จะสามารถติด meta ไปได้ยาวมากเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวละครอย่างโกเกสึเหตุผลก็จะมาจาก skill passive ของมันนะครับที่จะทำการเพิ่มเอฟเฟกต์การรักษานะครับเวลาทีมเรา heal เนี่ยก็จะได้รับการ heal แรงขึ้นอีกนะรวมถึงโล่คุ้มกันด้วยนะครับผมถ้าเรามีตัวละครที่จะสามารถสร้างโล่ทีมมาได้เนี่ยมันก็จะทำให้โล่เนี่ยหนาขึ้นอีกนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับการขึ้น ห้า ดาว ส่วนอีก skill หนึ่งที่โกงมากๆเนี่ยก็จะเป็น skill ulti ของโกเคสึนะครับเพราะมันจะทำการโจมตีเป้าหมายทั้งทีม สาม ครั้ง ด้วย damage ulti หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ skill นี้เนี่ยมันจะเป็น skill ที่แรงมากๆเลยนะครับถ้าใครอยากรู้ว่าแรงขนาดไหนเนี่ยก็ลองย้อนไปดูเจ้าตัวละครโกเคสึของผม ulti ตอนที่ยังไม่มีคอปูบอมเข้ามา มันสามารถ ulti ให้หายไปทั้งทีมได้ง่ายมากๆเลยนะครับผมสำหรับ ulti ของเจ้าตัวละครโกเกสึนะ ถ้าเรายิ่งปั้นเป็นสาย damage นะครับบอกเลย ulti ขึ้น สิบ ล้านแบบง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องมีตัว buff damage มาเพิ่มในทีมเลย ยิ่งถ้าเราทำการสวมอาวุธสามดาวให้มันด้วยแล้วนะครับมันก็จะโหดมากๆ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าอาวุธสามดาวของเจ้าตัวละครโกเกสึเนี่ยมันจะวนเข้ามาในตู้คีบหรือว่าจะเข้ามาในฮีโร่ support นะ อันนี้เราก็ต้องมารอดูกันอีกทีก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปเกม One Punch Man The Strongest คลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอบ๊ายบายนะครับ